ช่วงปรีซีซั่นนะครับของลิเวอร์พูลนั้นได้เริ่มต้นขึ้นไปบางส่วนแล้วนะครับปัจจุบันนั้นลิเวอร์พูลก็เก็บตัวกันอยู่ที่ Black Forest เป็นบ้านเกิดของทางด้านเจอร์เก้น คล็อปป์เรามาลองดูกันว่า 5 ข้อการบ้านที่เจอร์เก้น คล็อปป์จำเป็นที่ต้องรีบสะสางให้ได้โดยเร็วในตอนนี้เลยมันอาจจะส่งผลกระทบระยะยาวเมื่อซีซั่นใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการเรามาดูข้อแรกกันก่อนการดึงศักยภาพและเรียกความมั่นใจของดาร์วิน นูนเญซให้กลับมาอยู่ในจุดสูงสุดให้ได้อย่างที่เราทราบกันดีทางด้านดาร์วิน นูนเญซนั้นเป็นหัวหอกตัวเป้าสโมสรยอมทุ่มทุนครับสร้างด้วยงบประมาณเป็นประวัติศาสตร์สโมสรเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นไม่แปลกใจที่ความกดดันต่างๆจะไปตกอยู่ที่ดาร์วิน นูนเญซนี่คือการบ้านที่เจอร์เก้น คล็อปป์จำเป็นที่จะต้องทำเขาต้องประกบแล้วก็เรียกให้ดาร์วิน นูนเญซนะครับก้าวข้ามผ่านจุดที่เขาเองคิดว่าเป็นปัญหาออกมาให้ได้นอกจากนี้แล้วลองคิดดูกันดูเล่นๆหากโมฮัมเหม็ดซาลาห์ทำมาตรฐานของตัวเองได้เหมือนเดิมเหมือนทุกฤดูกาลในเรื่องของจำนวนประตูแล้วหากดาร์วิน นูนเญซสามารถบวกเพิ่มขึ้นมาและค้นพบอาวุธลับแล้วก็ดึงตัวเองกลับมาในสู่จุดที่เยี่ยมยอดที่สุดได้อะไรจะเกิดขึ้นครับสำหรับแนวรุกของลิเวอร์พูลนี่คือโจทย์ข้อแรกแล้วก็เป็นการบ้านข้อสำคัญที่เจอร์เก้น คล็อปป์จะต้องทำให้ได้โดยด่วนข้อที่2ก็คือการสร้างกองกลางชุดใหม่ให้ลงตัวอย่างที่เรารู้ดีนะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลมีปัญหาในเรื่องของนักเตะขาออกในบางส่วนจอร์แดนเฮนเดอร์สันหรือฟาบินโญกำลังจะจากทีมไปแต่ทีมเพิ่งได้ตัวอเล็กซิสแมคอลิสเตอร์แล้วก็โดมินิกโซโบสไลเข้ามาสู่ทีมเพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรในการจัดส่วนผสมต่างๆให้ลงตัวทีมยังมีดาวรุ่งที่น่าสนใจหลายคนไม่ว่าจะเป็นเคอร์ติสโจนยังมีจอมเก๋าอย่างเตียโกอัคคันตาลาที่น่าจะอยู่กับทีมไปจนจบฤดูกาลหน้าอย่างไรก็ดีเรายังมีดาวรุ่งอย่างสเตฟานไบเซติชอีกนะครับยังมีฮาวิเอเลียตยังมีคอนเนอร์แบรดลีย์ที่กำลังพุ่งแรงในฐานะตำแหน่งฟูลแบ็กอีกคนหนึ่งเพราะฉะนั้นส่วนผสมต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆเจอร์เก้น คล็อปป์จะต้องจัดสูตรให้มีความลงตัวและที่สำคัญมันจะเป็นสูตรเดียวไม่ได้ด้วยสูตรหลายๆสูตรที่เจอร์เก้น คล็อปป์ต้องทดลองในช่วงปรีซีซั่นเพื่อให้ได้เกิดประโยชน์สูงสุดนี่คือการบ้านข้อที่2นะครับข้อที่3ถือว่ามีความสำคัญในช่วงนี้เป็นอย่างมากเลยนั่นคือเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของนักเตะขาออกให้มีบทสรุปที่ชัดเจนขึ้นมาเรื่องของฟาบินโญจอร์แดนเฮนเดอร์สันเราได้ทราบกันดีอยู่แล้วหลังจากนี้ไปเจอร์เก้น คล็อปป์ต้องตัดสินใจแล้วละครับว่าจะมีใครเดินออกจากทีมไปอีกหรือเปล่าแนทฟิลิปจะขายไหมควิวินเคเลเฮอร์ยังจะเป็นประตูมือ2ของทีมต่อไปหรือเปล่าตรงนี้ต้องรีบสรุปออกมาให้ได้ชัดเจนมิเช่นนั้นแล้วหากมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงใกล้ๆเปิดฤดูกาลเกิดขึ้นอะไรมันจะฉุกละหุกไปหมดเลยซึ่งก็ต้องมาให้กำลังใจซึ่งคาดกันว่าเจอร์เก้น คล็อปป์คงไม่ยอมที่จะเสียผู้เล่นต่างๆหลายๆคนออกไปจากทีมในช่วงเวลาแบบนี้อีกแล้วคงต้องใช้สาลิกาลิ้นทองแล้วก็คุยกันให้ชัดเจนกับภายในทีมว่ายังจะมีใครอีกไหม ที่อยากจะออกไปจากทีม เพราะฉะนั้นเรื่องนักเตะขาออกบทสรุปตรงนี้บอสจำเป็นเหมือนกันนะครับที่จะต้องเคลียร์ให้ได้โดยด่วน ข้อที่ 4 นั่นคือโอกาสของดาวรุ่งต่างๆในทีม ตอนนี้ลิเวอร์พูลเองมีนักเตะดาวรุ่งอายุน้อยๆโผล่ขึ้นมาในทีมมากมาย และเจอร์เก้น คล็อปเองก็เป็นหนึ่งในผู้จัดการทีมที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นคนที่เปิดโอกาส แล้วก็ปั้นเด็กมาตั้งแต่สมัยอยู่กับดอร์ทมุนด์แล้วเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาก้าวขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์เพราะเจอร์เก้น คล็อปให้โอกาสเขาลงเล่นในตำแหน่งฟูลแบ็กและก้าวขึ้นมาเป็นในนักเตะระดับ world class ได้สำเร็จคิวต่อไปยังมีอีกหลายคนเลย ไม่ว่าจะเป็นเบนโดกแล้วก็อาจจะเป็นคอเนอร์แบรดลีย์แม้กระทั่งสเตฟานไบเซติดที่ขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่แล้วก็ตามตรงจุดนี้เจอร์เก้น คล็อปเองคงจะต้องหาความลงตัวและใช้งานอย่างระมัดระวัง ส่วนข้อสุดท้ายนะครับสำหรับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เจอร์เก้น คล็อปเองมองเทรนต์แบบไหนในฤดูกาลต่อไปนี้ เพราะในตำแหน่งฟูลแบ็กเทรนต์ไม่ต้องพิสูจน์อะไรมากมาย แล้วผลลัพธ์มันออกมาแล้ว เรื่องเกมรุกไม่ใช่มีปัญหา ปัญหาคือเรื่องของเกมรับแต่ก็สามารถถูถูไถไถไปได้ แต่สำหรับในตำแหน่งมิดฟิลด์แล้วเทรนต์สร้างประโยชน์สร้างสิ่งต่างๆ นานา และสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้ค่อนข้างเยอะ เชื่อว่าปรีซีซั่นนี้น่าจะมีคำตอบให้เห็นกันว่า เขาพยายามที่จะใช้งานเทรนต์แบบไหน นี่ก็คือ 5 ประเด็นใหญ่ๆ เพื่อนๆคิดว่าสิ่งใดข้อไหนจำเป็นสำคัญที่สุดมาพูดมาคุยมาตอบคำถามกันได้ นักเตะนะครับที่จะเข้าสู่ทีม เพื่อมาแทนที่ไม่ว่าจะเป็นฟาบินโญหรือจอร์แดนเฮนเดอร์สันจะต้องเป็นผู้เล่นที่สามารถพุ่งเข้าสู่ทีมได้โดยตรง โปรเจกต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นลาเวียที่ตกเป็นข่าวนะนั่นคือการซื้อเพื่ออนาคต งบประมาณในการซื้อของ 2 ส่วนนี้น่าจะต้องแยกออกจากกัน ยังมีอะไรให้ดูและติดตามกันในช่วงปรีซีซั่นก่อนที่นัดแรกในเรื่องของปรีซีซั่นที่จะพบกับคาสลูกำลังจะเริ่มต้นในคืนวันพุธนี้แล้วยังไงมาเอาใจช่วยเจอร์เก้น คล็อปให้สามารถผ่านพ้นแล้วก็ค้นพบสิ่งที่เขาต้องการในช่วงปรีซีซั่นนี้ให้ได้กันนะครับ